เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ อยู่กับเกม Little Nightmare นะครับเกมที่นานแล้วแหละนะครับแต่เป็นนี่เป็นเวอร์ชันของ mobile นะครับผม ซึ่ง ยังไงนะนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ใครหลายคนอาจจะดูจบไปแล้วนะครับเรื่องแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาดูอีกดูอีกก็ได้นะครับ นะ <laughs> รอโหลดแป๊บนึง นะครับ งั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little Nightmare นะครับ แต่ถ้าเป็น Big Nightmare มันจะเป็นยังไงอ่ะ อ๋อมีการอ้างอิงเกิดขึ้นนะครับ อาจจะดูแย่นะครับ คำคมก็มา ตัดให้หมดเลยนะครับ Crash Cutscene นะครับเต็มไปด้วยควันนะครับ ใครวะ เออ ยุงกัดครับ ควันเยอะจังเลยไม่ไอเหรอ นะมีผู้หญิงใส่ชุดยูกาตะนะครับ <laughs> มีการถอนหายใจหันมาแล้ว จำไหมเนี่ยอาจารย์อ๋อยัง โอ้ <laughs> ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอคอคอ คอ คอหมุน ตื่นขึ้นมานะครับ นอนอยู่บนกระเป๋าเหรอ เดินได้อย่างเราเดินได้แล้วนะครับ เย้ยเย้ย เสียงอะไรเสียงน้ำ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเค มาต่อกันนะครับ เก็บของได้ด้วยแล้วก็โยนยังไงนะกดขึ้นใช่ไหมโอเคดูเรื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้กระโดดเกาะขึ้นได้ไหมอึ๊บอืม อึ๊บ <laughs> เอาโดดเกาะอึ๊บ นั่นไง นะครับเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นั่นไงแล้วนะครับขอจุดไฟแช็กก่อนนะครับ มีเสียง แปลกประหลาดเกิด What the fuck ตอนจริงนะครับผมอ่านตามสลิปเฉยเลยสลิปอะไรวะ แป๊บกูกด เอ้า กดลงแป๊บเดิน เดินไปตามมุดท่อ จุดไฟแช็กก่อน เหนื่อยขึ้น กระโดด จุดไฟแช็ก ไปตะ ไปตามท่อนะครับ ท่อช่องแอร์ โอเค อืม เจ็บนิดหน่อย จุดไฟแช็กก่อนนะครับ ตรงนี้มีประตู ประตูใหญ่ยัง น่าจะไม่ใช่ให้เข้าไปนะครับ ขึ้นบันไดไป นะครับ เราขึ้นบันไดไป มีโซ่เริ่มเทิ่มเลย อืม มีอะไรอีกไหมเนี่ย ตรงนี้ขึ้นได้ เปิดได้หรือเปล่า น่าจะเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว โยน เฮ้ย มีสะเก็ดไฟด้วยครับ โอเค ย่อ ใครมันเอาเก้าอี้ไป ห้อยอยู่ข้างบนวะ ตรงนี้มีเศษอะไรนะครับ เศษเศษอะไรวะ เศษอะไรไม่รู้ไม่รู้ นะครับ เฮ้ย มันปิด นะครับเขาปิดไฟแช็กก่อน ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มี ฮะ เฮ้ย ลาก เฮ้ย มันลากได้ ลากไม่ไป ไม่มีแรง น้องไม่มีแรง เดี๋ยวขึ้นก่อน โอเค ขึ้น กระโดด อึ๊บ ไม่ใช่จุดไฟกระโดด กระโดด กระกระโดด กระโดด เออ ขึ้นได้แล้ว ลงฟูบ อืม ฟูบนุ่ม นะครับ เดี๋ยว <laughs> ใครมันมารออยู่นี่วะ ฝึกวิชาเหรอ อืม เกาะขาหน่อย เกาะขาหน่อย เกาะไม่ได้นะครับ ตรงนี้กระโดด เปิดประตูไม่ได้นะครับ แป๊บหนึ่งมีอะไรอีกไหม ขอสำรวจดูก่อน นะครับ เผื่อเจอจรวดนะครับ จะได้ขัด อะไรวะ น่าจะได้ เอ่อ จูงดันนะครับ เก้าอี้ ไปที่ประตู เดี๋ยว มันหมุน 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 โอเค กระโดด เหลือขึ้น กระโดดกดประตูเยี่ยม เยี่ยมไปเลยนะครับ เออ <laughs> อืม มีการรวนเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ เออ มีอะไรมี มีตู้เย็น ให้ปีนขึ้นเหรอ น่าจะเปิด นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นใครเดิน เดินไปอ่ะ อ้าว ทางตันครับ เข้ารูก่อน รู้สึกว่าต้องเข้ารูก่อนนะครับ ย่อง เอ้ามาจุดไฟตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับ อุ้มได้เปล่า เฮ้ยอุ้มได้ แล้วก็วางอุ้มน้องได้นะครับเจ๋ง ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี ต้องตามมาเลยอย่าตามมา ไม่ต้องตามเออใช่ <laughs> ลื่น ลื่นโทษที <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมผมลื่น ลื่น เดี๋ยวทำใหม่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วิ่งตรงนี้ก็สไลด์ลงเอ้ยนี่เสียบ นะครับเจาะยางเลย <laughs> ขึ้นไปก่อนเฮ้ยมันสูงนะเนี่ย มันสูง กระโดดเกาะโอเค จุดไฟก่อน กระโดดแล้วไม่มีอะไรร่วงลงมา แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้มี เรียกว่าอะไรนะ พวงมาลัยเหรอไม่ใช่ เรียกว่าอะไรนะ หมุนได้ไหม ไม่ได้นะครับ จุดไฟ เย้ย เนี่ยเนี่ย อะไรมันห้อยลงมา กระโดดเกาะเออ ประตูเปิดแล้ว เออมันจะมันจะร่วงมันจะร่วง มันจะร่วง มันต้องมาก่อน เอาประตูปิด น่าต้องมาดึงตรงนี้นะครับ เยี่ยม <laughs> ล้มเลย ล้มเลย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ชิปแล้ว จุดไฟเร็วไปไปนะไปอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กูเด็ดขาดอย่าอย่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว เปิดเปิดสิไปต่อเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วอีกได้ไหมกระโดดเออสวยงามตรงนี้มีทางไหนให้ไปจุดไฟก่อนจุดจุดไฟ จุดไฟจุดใส่ไฟสิวะจุดสี่ จุด อ๋อมันตามมาไม่ได้โทษโทษโทษ เอามาลากได้เหรอ เดี๋ยวนะมันลากได้เหรอแป๊บนึงนะ เฮ้ย ได้เฉยเลย โอเค กระโดดปีน โอเค เอา เฮ้ย ตกใจ ถังนี้ลากไม่ได้นะครับ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้เย่ โอ้ย อะไรนะ เอา โอเค ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินใหม่เดินเดินใหม่ ค่อยๆเดิน โอเค ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าสะดุด ตรงนี้ไปได้นะครับ ตรงนี้ไปต่อไม่ได้ โอเค ตรงนี้กระโดดชึบเออ ตรงนี้ทำอะไรได้เนี่ย ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยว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  ค่อยๆไป โอเค ตรงนี้ เอ้ย หมุนได้ เออ เอ้ย เฮ้ย แสง สว่างเลยอย่างเงี้ย เอาเอาเอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 เอ้ย มันมี มันค้างไม่ได้เหรอ เอาแล้วกูจะไปยังไงทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเร็วก็ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ <laughs> เจอจุดแล้ว เราต้องวิ่งเหรอหรืออะไร เราต้องวิ่งหรืออะไรครับท่านผู้ชม มันต้องวิ่งเหรอ มันต้องมีอะไรขัดอยู่หรือเปล่า แป๊บนึงนะขอหมุนใหม่ก่อน ขอหมุนใหม่ ขอหมุนใหม่ก่อนนะครับ โอเค สุดแล้ว อย่าได้ ยึก แป๊บนึงนะ เออ สุดแล้วไป วิ่ง เอ้ย กระโดด สเปน สเปน สไลด์เยว <laughs> yes นะครับ เข้าได้ เข้าเข็ม เจ็บเลยนะครับ เข็มจิ้ม ต่อตรงนี้เปิดอ่ะเจอ เจอตัวเล็กนะครับ มีหลอดไฟ มีหลอดไฟอยู่ ตรงนี้มีอะไร แป๊บนึงนะ เข้าดูก่อน เอาสไลด์เข้า เดี๋ยว มันมีทางอยู่ กูขึ้นไปก่อน ขึ้นได้ไหม <laughs> ขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้แล้ว เอ้ย ยกไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่า มันจะมีใครมอง หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตัวอะไรน่ะ ลากอะไรไปอยู่ครับ ค่อยๆปีนนะ ค่อยๆปีน อือหือ มันหอคอยอะไรกันเนี่ย โอเค ค่อยไป เฮ้ย รู้รู้เอ้ย กระโดดเกาะเลย เปิดไฟ จุดไฟก่อน โอเค ไฟติดแล้ว มีอะไรไหม สำรวจก่อนนะครับ นะครับ โอเค ดัน ดันประตู แป๊บนึงนะ มันโหลดแมปอยู่ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ แต่มันไฟช็อตอยู่อะ ไฟมันช็อตอยู่นะครับ เราต้องทำยังไงอะ เราไปไม่ได้ เดี๋ยวประตู ดันประตูได้ไหม อ่า ตรงนี้นะครับ น่าจะ กดลากได้ไหม โอเค ลากได้ โคตรผอมเลยอะ ผอมมาก โอเค กระโดด กระโดด อืม ดับเลยนะครับ วางลง จุดไฟแช็ก เดี๋ยวนะ มัน มัน มันนับ มันนับ มันนับถอยหลัง มันนับถอยหลัง ไปยังไง ไปยังไง โอ้ โอเค โอ้ ได้ยินเสียงนาฬิกา โอเค กระโดด เอ้า อ๋อ ไฟมาแล้ว ตรงนี้ อ๋อ กลับไปอีกได้ใช่ไหม ทางกลับไปหรือเปล่า ใช่ครับ ทางกลับไป ก็นะขอสำรวจก่อน อะไรอะตุ๊กตา จุดไฟ โอเค ตรงนี้ไม่เล่นได้ไหมอะ อ๋อต้องกระโดดตรงนี้เอ้ย โอ้ยไม่ได้ เอ้ามันก็กระโดดได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ได้ แล้วรถไฟ อะไรวะเนี่ย คือขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ดึงหรือเปล่า ดึงก่อนไหม ดึงไม่ได้ ดึงออกไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ดึงขึ้นได้ครับ ได้ทีเดียว ได้ไหม โอเค เอ่อ แล้วไงต่อ ไม่ได้ อืม บังเลย เอาพัง พังเจาะ พังซะงั้น โอเค ไฟฟ้านะครับ เราต้องไปตรงไหนนะ สวิตช์น่าจะอยู่ด้านบน ขอขึ้นดีก่อน อ่า ขึ้นได้แล้ว อ่า โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอา กระโดดขึ้นมา เฮ้ย ช่วย หมายถึง เอ้า ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า มันขึ้นได้ครับ กระโดดไปได้ไหมอ่ะ กระโดด เอาไม่ได้ เอาตรงนี้ก็ขึ้นได้เดี๋ยวแขนเดียว แขนเดียวนะครับ ขึ้น จุดไฟแช็ก เฮ้ย เอ้า กูล่วงโถ่เอ้ย กระโดดขึ้นใหม่นะครับ เอ้า <laughs> มันไม่ขึ้นอ่ะ มัน มันไปไม่ได้ แป๊บนึงนะ เฮ้ย กระโดด อ๋อ กระโดดไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ โอเคขึ้นก่อนนะครับ จุดมันขึ้นได้ไหม กระโดดเอาได้แป๊บนึงนะ ขอสไลด์ไปก่อน มัน มัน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 ไม่ขึ้นมันค้างอยู่แป๊บนึงมันค้างอยู่นะครับ มันค้าง แล้วเราควรไปยังไงอ่ะ หาที่ไปก่อน เฮ้ยติดติด ติดตรงนี้ จุดไฟก่อนมันต้อง มันต้องกระโดดถึงตรงนั้นนะ ถึงที่สูงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชึบ อ้าวไม่ใช่ตรงนี้ มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นอ่ะ กระโดดขึ้นใหม่โอเค เฮ้ย <laughs> กระโดดกระโดด กระโดดขึ้นเออขึ้นแล้ว แป๊บนึงนะครับ มันมันกระโดดไม่ถึงอ่ะท่านผู้ชม ขอตั้งหลักก่อนดีๆตั้งหลักดีๆก่อน โอเคหนึ่ง สอง สาม เอ้ยมันไม่ใช่หรือเปล่าวะ ท่านผู้ชมมันอยู่ตรงไหนอะ ไอ้ที่ปิดไฟฟ้า ตรงนี้ไม่น่าใช่เนาะ ตรงนี้ไม่น่าใช่ นี่ผมกระโดดหรือว่าผมกระโดดผิดที่มาตลอดเลยวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับตรงไหนวะ ผมงง เอากระโดดไม่ได้ กระโดดไปเดินขึ้นก่อน มันขึ้นไม่ได้ เอา อกขึ้นไม่ได้ ขยับได้ไหมครับขยับ ขยับขยับซ้ายขยับขวาได้ป่ะ ไม่ได้ โอ้ยยังไงวะ ผมคิดไม่ออกแล้วครับท่านผู้ชม ผมคิดไม่ออก ยังไง คือหาสวิตช์ที่ปิดก่อน หรือยังไง เดี๋ยว อ๋อ กูเข้าใจแล้ว โอเค ตรัสรู้บรรทำมันบะ บะ อะไรวะปากกูเนี่ย นะครับ ทานหมด เอ๊ะ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะโคนัน โคนันตอย ความเร็วสินะ ความเร็วเป็นของ ของใครไม่รู้แต่กูไปก่อน ไป เร็ว วิ่ง อืม ไอ้ลูกชายวิ่ง สไลด์ไปด้วย สไลด์ลื่น โอ้ นานเกินคุณ มึงแย่ว่ามึงจะ กูจะติดอ่างทำไมวะเนี่ย เร็ว เดี๋ยวมันดูด เดี๋ยวมันดูด อืม ประตูมันใหญ่จังวะ ทำไมกูตัวเล็กจังวะเนี่ย สวัสดีครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอพักผ่อน พัก พักผ่อนอะไรวะ พัก พักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พักไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ